สวัสดีค่ะ ชาวเฟซชาวเฟซบุ๊กทุกท่านนะคะ และก็อินสตาแกรมนะคะ วันนี้แนนซี่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับถุงยางอนามัยค่ะ เอ่อยอมรับเลยค่ะ ว่าถุงยางชิ้นแรกที่แนนซี่ได้มาเขาแจกฟรีที่อนามัยนะคะแรกๆก็ไม่ค่อยคุ้นหรอกค่ะ แต่พอใช้ใช้ไปนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ใช้ง่ายนี่โรคอะไรที่ฮิตๆนะคะ ถุงยางเขาป้องกันได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคฮิตที่เรียกว่าหนองในซิฟิลิสหรือว่าเอดส์นะคะ เป็นคนที่บ้ากลิ่นถุงยางมากนะคะ ชอบซื้อให้เพื่อนๆมาดมเล่น <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นกลิ่นโปรดนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่ ดีใจนะคะ คือเป็นคนที่ก็ใช้บ่อยที่สุด ทุกครั้งที่ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมลง เฟซบุ๊ก นะคะ เพื่อนๆก็ทักมาว่า เอ๊ะทำไมกลิ่นถุงยาง สีถุงยางของเธอมันสวยจัง นี่ขนาดฉันยังใส่ไม่เยอะเลยนะคะเนี่ย <laughs> ก็ยอมรับนะคะว่าถุงยางกลิ่นสตรอเบอรี่นี่เขาดียังไง แต่ถ้าอยากลองก็คือต้องมาลองใช้เองนะคะ บ๊ายบายค่ะ